มียางกระสางแม่มดอกกันทั้งตันตายไปแล้วก็มีกันเลยนี่เอาติอไม้เอาสัตสุดท้ายเลยจากบันมียางกระสางถอะไฟสีหูถิบตาถิบทั้งได้กระชั้นเถิดเด้อจะไปเป็นบ้าน้ำตำรับตำาราจะอ่านมากจ่ว่าละ่ะเลี้ยนรู้ไหวซื้อๆได้จึมบอกว่าการเลี้ยนรู้ธรรมะหนักะมันปรจําเป็นต้องไปหลู่ยังมากไมก่ ดูแค่ลมหาห้ใจกับความรู้สึกจากของยู่อในกายของเจ้าของพ่อแล้วก็ต้องไปหาพิสูจน์ว่าสวรรค์นรนกแบบนั้นแบบนี้นะมีข้าเน้นเอาขฮาเห็นมาพอแ,แหง้งแล้วหูงจักแล้วลหละเห็นแล้วก็แค่นั้นแหละเนาะนรกไปเห็นมาแล้วสวรรค์ไปเห็นมาแล้วพมมาลกก็มองได้มาได้ไปเห็นมาหุบดแล้วมาหุงบดแล้วก็แค่นั้นหนึ่งได้ล่ะเนาะนี่มันนั่งบอกขโมอขอมออย่างนี่เอาแต่ของเบาได้นี่เอาแต่ของยืนยันเอาได้นี่เอาาอ เรื่องของผู้อื่นเขาบ่รู้เขากร็รู้แต่เรื่องของเขาระวะ้เนาะเห็นแล้วกับมันน่งบอกมั่งสอบกับไปหากินเข่าที่เกาเหเนาะเว้นบาสถิวิเศษอย่างไหมไปเห็นอันนั้นอันนี้ได้ทำที่ว่าจะคองพิสูจน์ได้ก็คแค่นั้นแหละน้ยนายนายอยากบัตร